ในโหมดอื่นๆ แล้วก็เป็นรางวัลอื่นๆด้วยนะผมเราก็จะได้สูงสุดถึง 7,000 บี้แต่ว่าในด่านนี้ก็ปาไปแล้ว 6,000 รูบี้นะผมอ่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกม ผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลยเพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunfunny นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมเป็นคลิปข่าวสารโคลาโบนั่นเอง ซึ่งโคลาโบในรอบนี้ก็เป็นโคลาโบมิกุนะผมแล้วก็เป็นข่าวสารในการครบรอบ 10 ปีของเกม LINE Rangers ด้วยนะผมว่าจะแจกอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะผมอ่ะเดี๋ยวก็ไปดูกันที่หน้าต่างประกาศของตัวเกมกันเลยนะผมอ่ะสำหรับอีเวนต์มิกุนะผมที่จัดเข้ามานะผมก็เป็นอีเวนต์ซากุระมิกุนั่นเอง ซึ่งสามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์ถึง 29 มีนาคมเลยนะผมก็จะมีรางวัลตัวของซากุระมิกุตั้งแต่ล็อกอินเข้าเกมเลยนะผมเป็นตัวแจกในรอบนี้นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะผมอ่ะก็เรนเจอร์ตัวนี้สามารถอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวได้ด้วยนะผมและที่สำคัญผมตัวนี้มีด่าน stage พิเศษมาให้สุ่มด้วยนะผมแล้วก็มีอีเวนต์อื่นๆอีกมากมายที่สามารถรับตัวของซากุระมิกุได้นะผมอ่ะสำหรับตัวแจกในรอบนี้นะผมการคาดเดา skill ของเราอาจจะคาดเดาได้ยากแล้วนะผมเนื่องจากว่าเป็นตัวแจกความสามารถ skill ก็อาจจะไม่ค่อยเก่งก็ได้นะผมสำหรับอัปเดตโคลาโบนะผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะผมที่เอาตัวแจกทางด้านของซากุระมิกุนะผมมาแจกเยอะแบบนี้นะผมแล้วก็แก้ปัญหาคนที่แบบอ่ะกลัวแบบซากุระมิกุแจกตัวหนึ่ง2ตัวประมาณนี้ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ และตัวของซากุระมิกุนะผมถ้าอัปเกรดเป็นร่าง9ดาว เราก็จะได้ทางด้านของตัวปลุกพลังมาอีก1ใบนั่นเอง ตัวนี้นะผมถ้าเราอัพเป็นร่างนะผมเราก็สามารถอัพได้ทั้ง2ร่างเลยนะผมก็จะได้รางวัล1รางวัลนั่นเอง แต่ไม่รู้ว่าเราสามารถอัพ2ตัวได้หรือเปล่านะผมถ้าเราสามารถอัพได้2ตัวเราก็จะได้ตัวปลุกพลัง2ใบกันเลยนะผมถือว่าดีมากๆเลยนะผมสำหรับการอัปเกรดตัวทางด้านของซากุระมิกุเป็นร่าง9ดาวนั่นเอง ส่วนอีเวนต์ถัดมาที่เปิดตัวนะผมเป็นอีเวนต์เขาวงกตนั่นเอง อีเวนต์เขาวงกตผมตรงนี้คือหน้าต่างค่อนข้างที่สวยงามมากๆผมเป็นทางด้านของธีมคล้ายๆกับอวกาศเลยผมแล้วก็มีทางด้านของฝั่งบราวมูนหรือว่าฝั่งทางด้านของตัวจริงผมปะทะกับตัวที่เป็นร่างวิญญาณนั่นเองผมตรงนี้ก็อัปเดตเข้ามาค่อนข้างที่นานแล้วผมแต่ว่ารูปตรงนี้ค่อนข้างที่สวยงามมากๆผมและอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่มด่านเขาวงกตมาแล้วต้องมีหน้าต่างของด่านเขาวงกตด้วยผมหน้าต่างของด่านเขาวงกตนะผมอันแรกคือจะเป็นคล้ายๆกับวิหารที่มีดวงตานะผมแล้วก็จะมีคล้ายๆกับลูกบาศก์นะผมลอยอยู่ข้างๆเองวิหารถือว่าออกแบบได้สวยงามมากๆนะผมแล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยนะผมก็จะมีระยะเวลากิจกรรมติดไว้อยู่ผมคาดว่าอีเวนต์ตรงนี้นะผมน่าจะมา ไม่กี่วันไหมหรือจะคล้ายๆกับพวกแบบ guild war หรือ guild raid พวกนี้ไหมผมอ่ะหรือไม่ก็อาจจะมาเป็นเดือนก็ได้ผมสำหรับอีเวนต์ตรงนี้ผมและผมคาดว่าน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่สูง คล้ายๆกับทางด้านของหอคอยที่มาช่วงแรกๆผมที่จะมาเฉพาะเดือนแล้วก็จะรีของรางวัลทุกเดือนผมว่าน่าจะเป็นทำนองนี้แหละสำหรับด่านใหม่ผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือในเขาวงกตผมก็จะเป็นเขาวงกตแบบตามรูปเลยผมอ่ะก็จะมีด่านให้เราเลือกที่จะผ่านผมแล้วก็แต่ละด่านผมก็จะได้ของรางวัลด้วยผมก็จะเป็นรางวัลตั้งแต่กบแดงยันถึงกบ hyper กันเลยผมถือว่าค่อนข้างที่แจกเยอะมากๆรวมถึงตั๋วกาชาแล้วก็เพชรยิวต่างๆก็ถือว่าแจกเยอะเหมือนกันผมและอีกอย่างหนึ่งผมอ่ะเขาวงกตผมเขาได้บอกไว้ว่าต้องสะสมกุญแจผมซึ่งกุญแจตรงนี้ผมว่าน่าจะสะสมไว้เปิดด่านผมไม่ก็สะสมแลกของรางวัลอื่นๆนั่นเองซึ่งกุญแจผมใน1เดือนเราสามารถเก็บได้สูงสุดถึง30ชิ้นกันเลยผมแล้วก็สามารถเก็บได้แบบยาวๆเลยส่วนกุญแจผมไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเปิดด่านใหม่หรือเปล่าหรือว่าต้องผ่านเป็นเลเวลไปผมเพราะว่าเลเวลของเขาวงกตตรงนี้ก็มีขึ้นให้ด้วยผมถ้าผ่านไปปุ๊บก็น่าจะมีเลเวลถัดไปให้เราเล่นเหมือนกันในด่านแต่ละด่านก็อาจจะเจอแบบตัวที่แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆผมแล้วก็ในด่านนี้น่าจะมีแจก ruby ด้วยผมเพราะว่าในเดือนนี้แจก ruby สูงสุดถึง 7,000 รูบี้กันเลยผมอันนี้ผมไม่ได้โม้ผมแต่ว่าตัวเกมเขาประกาศออกมาแล้วผมว่าแจก ruby ได้ค่อนข้างที่เยอะมากๆผมรวมๆแล้วผมว่าไม่ต่ำกว่า 7,000 รูบี้แน่นอนผมถ้าแจกในเดือนนี้ผมย้ำว่าเดือนนี้ผมแล้วก็น่าจะไปปลายเดือนหน้าด้วยผมก็น่าจะรวมๆประมาณนี้เลยและอีเวนต์เขาวงกตผมก็สามารถเล่นได้เลยผมก็เข้าไปเล่นได้ตามปกติและอีกอย่างหนึ่ง ในด่านเขาวงกตผมก็จะมีวัตถุโบราณด้วยผมวัตถุโบราณตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นวัตถุที่เอาไว้เล่นในด่านหรือเปล่าผมเพราะว่ามันมีคลาสของมันอยู่ผมไม่ว่าจะเป็นคลาส B หรือคลาส C พวกนี้ผมมันก็มีคลาสของมันอยู่และก็จะมีแต้มด้วยผมอย่างที่หลายๆคนเห็นไปเลยเพราะว่าแต้มพวกนี้ก็คล้ายๆกับยุคที่เป็น arena ยุค PVP แล้วก็ยุคแต่ก่อนเลยผมที่เป็นยุคกิลที่จะมีเหรียญตาคนละเหรียญเลยผมจะมีอยู่3สีผมแต่ก่อนจะเป็นเหรียญตาสีฟ้าสีคล้ายๆกับสีม่วงแล้วก็สีเขียวผมก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งแลกของรางวัลได้ทั้ง3ร้านค้าเลยผมในรอบนี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้ผมส่วนวัตถุโบราณผมผมไม่รู้ว่าวัตถุตรงนี้เอาไว้เล่นเฉพาะด่านหรือเปล่าหรือว่าเก็บสะสมเพื่อไปแลกของรางวัลอื่นๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเทมเฉพาะด่านผมแล้วก็เอาไว้ผ่านด่านแต่ละด่านที่ต้องใช้ไอเทมประมาณนี้ผมซึ่งในด่านนี้ผมก็จะเป็นด่านที่ผมมองว่าค่อนข้างที่โอเคมากๆผมนอกจากจะได้ของรางวัลที่เป็นกบม่วงตัวกาชาหรือว่าจะเป็นกบที่เป็นอื่นๆผมว่าน่าจะมีอะไรเข้ามาค่อนข้างที่เยอะมากกว่านี้ผมและก็เป็นไปตามนั้นจริงด้วยในการเล่นด่านทางด้านของเขาวงกตผมก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยผมเคลียร์เขาวงกต1ครั้งก็จะได้ลีโอนาร์ดโซด้วยผมแล้วก็3ครั้งก็จะได้ลีโอนาร์ดโซอีกรวมๆก็แจกประมาณ300ชิ้นเลยผมสำหรับลีโอนาร์ดโซ แล้วก็ถ้าเราใช้กุญแจผมเข้าเขาวงกต50 ชิ้นผมเราก็จะได้ริโอนาโซอีก200นั่นเองรวมๆแล้วเราจะได้ทั้งหมดประมาณ500ผมสำหรับริโอนาโซผมและก็ของรางวัลที่เราเคลมไปค่อนข้างที่เยอะมากๆผมแล้วก็ feedback ตัวเกมไปหลายครั้งแล้วผมในรอบนี้ก็มาแจกด้วยผมก็เป็นทางด้านของรูปโปรไฟล์นั่นเองรูปโปรไฟล์ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์แบบไหนผมแต่ว่าในรอบนี้เขาก็มีรูปโปรไฟล์เข้ามาในด่านเขาวงกตด้วยผมไม่รู้ว่าจะเป็นด่านแบบประมาณ 20-30 หรือว่าด่านที่100หรือเปล่าผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่ามีรูปโปรไฟล์ด้วยผมรูปโปรไฟล์ก็ไปลุ้นกันอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์โคลาโบซากุระมิกุหรือเปล่าผมเพราะว่ามันเป็นช่วง collab กับโคลาโบด้วยผมซึ่งรางวัลอื่นๆผมก็สามารถไปดูกันได้ผมที่เว็บกันได้เลยผมที่ประกาศของตัวเกมก็ได้ผมเพราะว่าประกาศของตัวเกมผมก็จะอัปเดตข้อมูลได้ค่อนข้างที่รวดเร็วมากๆผมและอย่างหนึ่งคือเราต้องเก็บทางด้านของโทเค็นอีกแล้วผมซึ่งโทเค็นตรงนี้ผมเอาไว้สะสมนั่นเองเป็นโทเค็นหมีบราวครบรอบ10ปีผมสามารถสะสมได้ตั้งแต่วันที่29 กุมภาพันธ์ผมแล้วก็ถึงวันที่29 มีนาคมนั่นเองซึ่งรายละเอียดของรางวัลผม ในรอบนี้ผมเขาแจกกบ9ดาวด้วยผมที่หลายๆคนน่าจะ feedback กันไปค่อนข้างที่เยอะผมเขาก็เลยแจกทางด้านของกบ9ดาวมา1ตัวในอีเวนต์นี้นั่นเองซึ่งการสะสมผมก็จะได้ของรางวัลค่อนข้างที่เยอะมากๆตามนี้เลยผมของรางวัลที่ผมว่าน่าจะดีที่สุดในรอบนี้ก็น่าจะเป็น ซูเปอร์เลียวนาร์ด9ดาวนั่นเองซึ่งซูเปอร์เลียวนาร์ด9ดาวหลายคนก็ต้องการมากๆผมแล้วก็ครบรอบ10ปีก็แจกอีกตามเคยผมและที่สำคัญแจก ruby รวมๆในภารกิจนี้รวมๆแล้วประมาณ100 ruby ผมสำหรับใครที่เป็นสายสะสมก็ไม่ควรพลาดเลยผมสำหรับ ruby ฟรีในนี้ก็จะมีซากุระมิกุด้วยผมแต่ว่าจะไม่แจกร่างปกติจะแจกเป็นร่าง ultra แทนนั่นเองโอ้โหถือว่าคุ้มมากๆผมแค่นี้ผมก็มองว่าคุ้มมากๆแล้วผมสำหรับในรอบนี้และอีกอย่างหนึ่งผมที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นเกียร์ใหม่นั่นเองซึ่งเกียร์ใหม่ก็ตรงตามที่ผมคาดเดาไว้เลยผมว่าจะเป็นเกียร์ของตัวเกมที่เป็นครบรอบ10ปีแล้วก็จะมาทั้งหมด3ชิ้นผมเนื่องจากว่ารอบนี้เป็นโคลาโบนอกรอบผมคาดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ก็มาตามนั้นเลยผม ก็ในรอบนี้จะมาเป็นไมโครโฟนปาร์ตี้ครบรอบ10ปีที่เป็นเกียร์อาวุธผมคาดว่าน่าจะมีโดนแน่นอนแน่นอนแล้วก็ถัดมาผมเป็นหมวก บาสเกตครบรอบ10ปีนะผมชิ้นนี้ผมว่าน่าจะมีลดแร่กับหลบ skill ไม่ก็ลดแร่ต้าน skill ด้วยนะผมเพราะว่าเป็นเกียร์ครบรอบ10ปีทั้งทีก็น่าจะทำมาดีเหมือนกันส่วนต่อมาเป็นแหวนทองครบรอบ10ปีนะผมชิ้นนี้ก็อย่างที่หลายๆคนรู้ไปนะผมน่าจะเป็นเกียร์แบบค่ามาตรฐานแล้วก็พื้นฐานกันเลยนะผมก็จะเป็นค่าแบบหลบ skill ต้าน skill ลดแร่ไม่ก็เป็นหลบ skill ใช้ skill ลดแร่ประมาณนี้ผมน่าจะมาประมาณนี้เลยส่วนค่า skill พัทผมอาจจะเป็นค่า skill พัทใหม่ก็ได้นะผมเพราะว่าเขายังไม่บอกเลยผมว่าค่า skill พัทเป็นค่าอะไรผมก็ไปรอลุ้นกันอีกทีละกัน ส่วนหีบอุปกรณ์ในการเลือกผมในรอบนี้จะเพิ่มเกียร์7ดาวเข้ามาแซมด้วยผมรอบก่อนหน้านี้ เห็นได้ว่าจะมีแค่เกียร์6ดาวที่เป็นเกียร์ของตัวเกมกับเกียร์8ดาวในรอบนั้นๆผมในรอบนี้ก็จะมีการเพิ่มธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โล่สะท้อนจันทราแล้วก็หวีสับดอกไม้ปีใหม่มาผมซึ่งเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดใน3รอบเลยผมและการอัปเดตเข้ามาอีกอย่างหนึ่งผมจะเป็นPVP หมุนเวียนนั่นเอง PVP หมุนเวียนในรอบนี้จะลงที่ธาตุไม้กับธาตุมืดผมใครที่มีเรนเจอร์ธาตุไม้กับธาตุมืดในรอบนี้ก็ถือว่าเล่นการค่อนข้างที่ดีมากๆผมโดยเฉพาะราวยมทูตกับตัวของไมกี้ใช้งานดีแน่นอน และก็จะมี stage event ด้วยผมซึ่ง stage event ก็จะมาทุกเดือนเลยผมในรอบนี้เกียร์ที่มาในรอบนี้ก็จะเป็นเกียร์ที่เป็นหมวกนะครับผมหมวกแพนกินผมก็จะมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการหมวกชิ้นนี้ก็สามารถไปวิ่งตามล่ากันได้ผมแล้วก็ในรอบนี้ผมในการเล่นด่านวิ่งผมก็จะมีการแจก ruby ด้วยผมบอกเลยว่าแจกกันค่อนข้างที่จะหนักมากๆผมในการ แจก ruby ในรอบนี้ผมคาดว่าน่าจะแจกไม่ต่ำกว่า100 ruby อีกเช่นเคยผมสำหรับกิจกรรมต่อมาผมจะเป็นกิจกรรมกระดานหมุนนั่นเอง ซึ่งกระดานหมุนในรอบนี้ผมที่เรารู้ๆกันผมก็จะเป็นตัวของซากุระมิกุในร่าง Ultra นั่นเอง ส่วนเหรียญกิจกรรมผมไม่รู้ว่าเขาจะแจกเหมือนเดิมหรือเปล่าผมที่ให้ทำเป็นภารกิจ แต่ผมว่ามันน่าจะซ้อนทับกับทางด้านของตั๋วครบรอบ10 ปีผมคาดว่าน่าจะเป็นตารางพิเศษเข้ามาผมสำหรับตารางพิเศษก็น่าจะมาตั้งแต่วันที่ 29 เลยผม ก็รอลุ้นกันอีกทีแล้วกันว่าเขาจะแจกวันละกี่เหรียญผมแต่ว่าแค่เข้าเกมไปผมเขาก็จะแจกทางด้านของเหรียญให้เรา5เหรียญแล้วผมเอาไว้ลุ้นของรางวัลนั่นเอง ซึ่งของรางวัลที่ดีที่สุดในรอบนี้ก็จะเป็นทางด้านของซากุระมิกุแล้วก็จะเป็นทางด้านของตัวกาชา10ใบนั่นเอง ของรางวัลรองๆก็จะเป็นตัวกาชา1ใบแล้วก็อุลตร้าเลียวนาร์ดกับซูเปอร์เลียวนาร์ดนั่นเอง อื่นๆอีกมากมายก็จะเป็นขนนกกับเพชรกิวผมถือว่าค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆเพชรกิวในรอบนี้เขาให้รอบละหมื่นเลยผมแต่ก่อนเขาให้รอบละ1ประมาณ 3,000 บ้าง 5,000 บ้าง ผมว่าไม่ค่อยเยอะรอบนี้ก็เลยให้มาเป็น10,000เลยนะผมถือว่าค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆผม แล้วก็การที่เราหมุนผมเราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมอีกผมไม่ใช่ว่าเราหมุนเราก็จะได้ของรางวัลแค่ในนั้นผมก็จะมีของรางวัลในการหมุนแต่ละขั้นด้วยผมก็สามารถดูได้ตามนี้เลยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆผมสำหรับรางวัลหมุนก็ถือว่าได้ขนนกฟีนิกซ์มา30ชิ้นผมถือว่าคุ้มค่าผมสำหรับสายฟรีไม่ควรพลาดเลยในนี้ก็จะมีตั๋วกาชาแล้วก็เหมือนเดิมเลยผมก็จะมีซากุระมิกุนั่นเองส่วนต่อมาเป็นกิจกรรมดาวตกอย่างที่เราได้พูดไปนะผมว่ากิจกรรมนี้แจก ruby สูงสุดถึง 7,000 ruby กันเลยนะผมถ้ารวม ruby ในโหมดอื่นๆแล้วก็เป็นรางวัลอื่นๆด้วยนะผมเราก็จะได้สูงสุดถึง 7,000 บี้แต่ว่าในด่านนี้ก็ปาไปแล้ว 6,000 ruby นะผมก็ถือว่าแจกเยอะมากๆนะผมในเดือนนี้ช่วงระยะกิจกรรมนะผมก็ตามนี้เลยนะผมช่วงเก็บค้อนอธิษฐานผมก็จะเก็บได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 มีนาคมนะผมแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นช่วงในการสุ่มของรางวัลเองช่วงสุ่มของรางวัลก็จะเป็นวันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 1 เมษายนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เอาไว้สุ่มของเองก็ถือว่าไปสุ่มกันได้นะผมแล้วก็ช่วงรับรางวัลผมจะเป็นช่วงตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 8 เมษายนกันเลยผมก็มาเหมือนเดิมเลยมาช่วง 7 วันผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆผมแล้วก็ของรางวัลก็จะได้ไม่ซ้ำกันเลยผมหากใครที่ได้ที่ 1 ก็มีโอกาสได้ที่ 2 หากใครที่ได้ที่ 2 ก็มีโอกาสได้ที่ 1 เหมือนกันผมก็รวมๆแล้วเรามีโอกาสได้ทั้งที่ 1 ถึงที่ 2 เลยผมแล้วก็ได้ทั้งหมดเลยของรางวัลตรงนี้ผมถ้ารวมๆกันแล้วมูลค่าไม่ต่ำกว่าแบบ โอ้โหเยอะมากๆผมหลายแสนเหมือนกันผมถ้าเอาจริงๆผมตัวเกมก็แจกหนักจริงๆผมในครบรอบ 10 ปีเกม LINE Rangers ผมแล้วก็กบ9ดาวผมบอกเลยว่าใครที่ได้รางวัลที่ 1 ไปปั้น max ได้ 1 ตัวแน่นอนแบบคุ้มๆเลยผมไม่ต้องไปเปิดตามล่ากันอีกเลยผมคนที่ใช้รูบี้ในการเปิดกบน่าจะกำหมัดอยู่ผมตอนนี้ก็ถือว่าแจกกันเยอะมากๆผมแล้วก็อีเวนต์กล่องโทเค็นก็มาเหมือนเดิมผมอีเวนต์โทเค็นในรอบนี้ก็อย่างที่เราได้พูดไปผมแล้วก็อย่างที่เราได้คุยกันไปเลยผมอีเวนต์โทเค็นในรอบนี้เป็นตัวของเรือดำน้ำนั่นเองเรือดำน้ำในรอบนี้จะเป็นเรือดำน้ำร่างทองผมก็เป็นตัวที่ผมมองว่าน่าจะพอๆกับตัวแรกไหมผมเพราะว่าร่างแรกก็ถือว่าเก่งใช้ได้อยู่ผมแต่ว่าถ้าตัวที่ทำมาใหม่ในรอบนี้อาจจะทำได้ไม่เก่งเท่าก็ได้ผมเนื่องจากว่าถ้าทำมาเก่งเกินตัวนี้อาจจะติด meta แล้วก็บนตำนานผมบนลีกสูงๆเขาอาจจะเสียเปรียบเนื่องจากว่าตัวนี้ผมมีให้เทรดแค่50ตัวในเกมเองผมเอาตรงๆคือมันน้อยมากๆผมผู้เล่นในเกมมีเป็นล้านผมมีแค่50ตัวมันคือแบบ 0.00001% เองผมมันน้อยมากๆผมและอย่างหนึ่งคือไปลุ้นตัวฟรีได้อีกผมซึ่งตัวฟรีเราจำกัด500ตัวนั่นเองซึ่ง500ตัวนี้เราสามารถรับได้ทุกๆ12ชั่วโมงผมของการเปิดกล่องตรงนี้ผมก็สามารถไปเปิดกล่องโทเค็นกันได้ผมและของรางวัลรองๆก็จะเป็นทางด้านของซูเปอร์เรียวนาด8ดาวแล้วก็ตั๋วกาชาแล้วก็จะมีเหรียญหรืออย่างอื่นค่อนข้างที่เยอะมากๆผมสำหรับกิจกรรมนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่เป็นสายแบบเติมอีเวนต์โทเค็นผมไม่ควรพลาดแน่นอนเพราะว่าอีเวนต์โทเค็นในรอบนี้เป็นรอบของเรนเจอร์ธาตุแสงด้วยผมก็ถือว่าค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆนั่นเอง ส่วนประกาศในเดือนมีนาคมผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็จะเป็นการอัปเดตทางด้านของคะแนนพลัสหรือว่าจะเป็นแบบด่าน stage หลักอื่นๆที่เป็นเลเวลปกติผมควรจะได้ผมอันนี้ก็อัปเดตเข้ามาตามปกติเลยผมเนื้อหาข้อมูลอื่นๆนะผมก็สามารถไปดูกันได้ที่ประกาศเกม LINE Rangers ได้เลยผมเนื้อหาประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตเนื้อหาข่าวสารเกมประมาณนี้แล้วกันส่วนใครที่คิดเห็นยังไงกับครบรอบ10 ปีหรือว่ากำลังรอเข้าเกมอยู่ผมก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยผมตอนนี้ผมก็รออยู่เหมือนกันถ้าตัวเกมเปิดผมว่าน่าจะมีเซิร์ฟค้างกันบ้างแหละผมเพราะว่าอัปเดตครั้งใหญ่แล้วก็อัปเดตใน Play Store ด้วยผมใครที่อัปเดตใน Apple Store ก็รอกันได้เหมือนกันผมว่าทางด้านของ Apple Store กับ Play Store มันไม่ตรงกันผมเอาตรงๆคือ2ค่ายนี้มันอาจจะทำ rate ราคารูบี้ผมไม่ ไม่ทันนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างนึงคือถ้าทำไม่ทันปุ๊บตัวเกมก็อาจจะเลื่อนเปิดก็ได้ครับผมประมาณนี้นั่นเอง ก็เป็นแล้วแต่ช่วงด้วยครับผมบางที Apple Store ก็อัปเดตเร็วกว่า บางทีก็ Play Store ก็อัปเดตเร็วกว่าครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอื่นๆเข้ามาอีกผมเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีละกัน แต่ผมย้ำเลยนะผมว่าตัวของซากุระมิกุได้เห็นแน่นอนแบบ P100แบบ9ดาว max ผมอันนี้ผมจะปั้นเป็นตัวถัดไปแน่นอนผมก็รอติดตามกันได้นะผมสำหรับคลิปอัปเดตข้อมูลข่าวสารก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยละกันนะผมเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากผมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ